ดอกมะเขือสีอะไรคะ ดอกมะเขือมีสีอะไรเอ่ย อันนี้นะคะเป็นดอกสีม่วงนะคะ ดอกสีม่วงนี่หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งได้ฝนมาค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ วันนี้เป็นต้นเดือนเมษาค่ะ เดือนมีนาแล้งมากร้อนมาก แต่ช่วงนี้พายุเข้า มันโดนฝนไป 3-4 วันนี้ค่ะ อันนี้ดอกสีม่วงนะคะ นี่ดอกสีม่วง แล้วก็ลูกมันแบบนี้นะคะ มีลายเขียวๆนะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป นี่ฝั่งนู้นดอกสีขาว ดอกสีขาว ลูกมันมีให้ดูไหมนี่ค่ะ ลูกมัน ลูกของมันแบบนี้นะคะ นี่ ลูกของมันเป็นลูกสีขาวนะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป สีม่วง สีม่วงต้นนี้ ลูก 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 นี่ก็ลูกสีขาวอ่ะ ดอกมันสีม่วงนะ แต่ว่านี่ไง นี่ไง นี่คือเรื่องจริง ก็มีต้นไหนอีก อันนี้ต้องบอกว่าปลูกรวมๆไว้นะคะ ทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่ ก็คือจำไม่ได้ตอนย้ายมา สรุปว่าพุ่มนี้มีทั้งลูกเล็ก มีทั้งลูกใหญ่ มีทั้งสีขาว แล้วก็มีสีขาวลายเขียวๆนะคะ นี่ พอมันโดนฝนแล้ว ใบมันงามมากเลยค่ะ นี่ ลูกใหญ่นะคะ ต้นเมื่อกี้ต้นเดียวกันนี่ไล่ต้น ดอกสีม่วง นี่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 สีม่วง สีม่วงสวยนะคะ สีม่วงดอกมะเขือ ต้องไปเรียกสีม่วงดอกมะเขืออีก สีมันสวยค่ะ นี่ดอกมะเขือสีอะไร ดอกมะเขือสีอะไรคะ นี่เป็นมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงดอกสีขาวค่ะ มะเขือพวงหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย นี่ค่ะ และนี่ก็คือมะเขือพวงนะคะ นี่มีดอกด้วย อันนี้ยังเป็นลูกไม่หมด นี่ช่อนี้มีดอกไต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 นี่ค่ะ มะเขือพวงดอกสีขาวนะคะ มีมะเขืออะไรอีก โอ้มะเขือพวงฝั่งนี้ ช่อมันดกมากเลยนะคะ ดูสิคะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ชัยนรงค์หรือเปล่า กำลังผสมเกสรอยู่เลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ช่อใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงดอกสีขาวค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ดอกสีขาวนะคะ นี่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  ขอดูดอกหน่อย นี่นะคะ ดอกสีขาวแล้วก็ใบมันใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะเทียบกับฝ่ามือค่ะ นี่ ตอนแรกนะคะ ก็มีมะเขือ แบบนี้แหละค่ะ ต้นแบบนี้ ก็ นึกว่ามันเป็นมะเขือ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะ ขอโทษสับสน นี่นี่นี่ นี่ก็คือมะเขืออึกนะคะ มันจะเป็นขนๆนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ใช้ทำน้ำพริกค่ะ ใส่ในน้ำพริกอร่อยมากค่ะ นี่ ก่อนที่จะมีต้นมะเขืออึกนะคะ ก็ไปขอ ลูกมะเขือจากเขามา ขอเขาเสร็จเขาก็ให้มาเยอะก็เลยเอามาเพาะ พอเพาะทีนี้เห็นใบมันใหญ่ๆมันเริ่มรกๆเพราะว่ามันเป็นพุ่มใหญ่มาก ก็เลย คิดว่าจะถอนทิ้งแต่ก็ไม่ถอนทิ้งมันเป็นกระจัดกระจายกันนะคะ พอไม่ถอนทิ้งแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นมะเขือพวงค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันมาจากไหนหรือว่ามาจากนก เพราะว่าไม่ได้เอาเมล็ดมันมาปลูกนะคะนี่ ก็สรุปว่ามีมะเขือพวง อยู่สักประมาณ1 2 3ประมาณ4ต้นนะคะ ใบมันรอบนี้ก็เลยสังเกต เริ่มจะสังเกตได้แล้วค่ะใบมันถ้าเป็นมะเขืออึกนะคะมะเขืออึกใบมันเดี๋ยวนะ ขอเหวี่ยงก้งกลับไป ใบมันจะเป็น นี่นะคะก็คือ อยากแต่ว่าโค้งเข้าไม่เยอะนะคะอันนี้คือมะเขืออึกนะคะสังเกตหยักมันนะคะ แต่ถ้าเป็นใบมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงก็คือมันจะหยักเข้าเยอะนะคะ รอยหยัก มันน้อยกว่ามะเขือ อึกแต่ว่านี่ค่ะรอยเว้าแบบนี้มันจะเยอะกว่า เผื่อว่าใครที่มีต้นมะเขือแล้วตอนที่มันยังไม่เป็นลูกอะค่ะเราไม่รู้ว่ามันเป็นมะเขืออะไร ก็คือสังเกตใบกันแบบนี้นะคะนี่ถ้าเว้าเข้าเยอะๆแบบนี้เป็นมะเขือพวงนะคะ ซันมาซันมานะคะมือใหม่หัดปลูกผักค่ะวันนี้พามาดูต้นมะเขือนะคะมาดูว่าดอกมะเขือมีสีอะไรกันบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ